ครับ ซื้อมาตัวละ500ต้มไก่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับช่อง บ่าวดอนจานพาเพลินครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด ต้มไก่ครับ ต้มไก่ใส่ไก่งวงครับ ซื้อมาตัวละ500
คือเครื่องต้มยำ คนอ ไปใส่หม้อกันเลย ไป
Go นี่บ่าวต้อมครับ บ่าวต้อมออกล่า
อุ้ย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  มะขาม ตะไคร้ ใบมะกรูด นี่สำหรับพวกคุณ คนไม่มีค่า เอาค่าไป ตามด้วย ปิดฝาทิ้งไว้
กี่นาทีครับ สัก5 นาที
แล้วแต่มันเดือด
นี่ก็คือขั้นตอนการคั่วไก่ครับ เห็นไหมตีน
ว้าวนี่ เชี่ยแม่งไว้ปิ้ง
พ่อครัวนะครับ คือบ่าวต้อมออกล่า ช่องนุกเขา ไม่ขัน
นี่ครับผมเฮาก็ได้เนื้อไก่ที่ผ่านการผ่านมีดมาแล้วครับ มีดหมอ
ผ่านการสแคปมาแล้ว
อะไร
เขาเอาดากสแคตจนไก่เป็นตอนครับ
สุดยอดเลย
ที่นี่ไม่ใช่
พี่น้องกินเขา
ครับตอนนี้ก็ได้ทำการเอามาเรียบร้อยแล้วครับ
เล่าครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาหอมบัวใส่เอาเลยมาหอมบัวใส่
หอมบ่มีเลย
บ่มี
แซ่บเหลือเกิน
เชฟจับครับเชฟจับสเกิร์ตดากมาแล้วเรียบร้อยครับ
ไก่
เอาเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่รักแฟนเพลงสุภูสุคน มือมาในบทงานเพลงครับ ต้มไก่ครับ อันนี้เพื่อนถ้วยครับถ้วยเปล่า
ชิงจามีพริกเป็นมั้ย
ตักมา หอนเหลือเกิน โอ้หอมเหลือเกินครับแบบ สเกิร์ตอีกรอบเฮ้อ
กินบ่สิไปสู้มือ
ได้งานได้เบิร์ดได้เบิร์ด โอ้วันนี้
ปวดหัวน้ำเห็ด
นะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวทงกันครับยามมื้อแลง นะครับสดน้ำต้มไก่
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปในครัวไปแล้ว
โอ้กล่องแต่งสีผมก็ได้เนาะวันนี้ไหม ต้องไปแต่งสีผมหัวแดงครึ่งเลยวะ
โอ้แสบเหลือเกิน
มึงก็บอกเพิ่น มึงก็บอกไปแล้ว
โอ้มานะครับไปแล้วบ่บอกร้ายใหญ่ห่างกินก่อน ตัดเถอะตัดเถอะ
นี่อาชีพ
อะไรนี่อะไรนี่แดงจึงคืน
แจ้ง เขาทั้งหมดเลย
ยื้อบ่
โอ้โห
ทางนี้โอ้โห
เอามา
ต้มไก่
มาครับ พ่อแม่พี่น้อง คนที่เบิ่งอยู่ทุกคน มื้อนี้ก็ แซ่บเหลือเกินครับมื้อนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งวันนี้ หายเบิดแล้วครับ เจอทรมเอา สเกิร์ตแบบ ปิดตาครับ เอาไว้อันนี้มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดยังอีกกดกระดิ่งครับ
ช่อง
ช่องบ่าวดอนจานพาเพลินครับ EP หน้ามีแน่นอนครับ